ตัวของคนร้ายเนี่ยมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วครับณตอนนั้นแย่กันมากๆแล้วก็เครียดกันมากๆทุกฝ่ายเลยครับ จริงๆก็คอยให้กำลังใจกันเสมอครับผม จริงๆตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเราเราผมได้มีการดำเนินการทั้งเรื่องของทางคดีความได้ปรึกษาทางเรื่องของการกฎหมายโดยที่ทางเราเนี่ยได้เรียกตัวของคนร้ายเนี่ยมาสอบปากคำเรียบร้อยด้วยความที่มีกฎหมายระหว่างประเทศที่ยังครอบคลุมอยู่นะตอนนี้ก็เลยมีการบินกลับประเทศไปนะวันที่เราสอบปากคำเสร็จซึ่งณตอนนี้ครับอยู่ในเรื่องของการพูดคุยกับทางตำรวจแล้วก็ทางทนายเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศณตอนนั้นแย่กันมากๆแล้วก็เครียดกันมากๆทุกฝ่ายเลยครับทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ความรู้สึกเองแต่ว่าณตอนนี้ครับก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็โฟกัสกับงานที่เราได้รับครับจริงๆสภาพจิตใจที่เราได้รับการฟื้นฟูใช่ไหมครับก็มีการเรื่องของคนรอบข้างที่ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนหลักทั้งพี่ๆแฟนคลับเองที่คอยส่งกำลังใจมาให้เสมอๆแล้วก็รวมถึงครอบครัวคนรอบตัวที่เข้าใจในปัญหาและคอยให้กำลังใจจนผ่านเรื่องนะครับเราก็ได้โฟกัสกับงานที่เราได้รับกันอยู่แล้วก็ที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้เลยครับก็คอยให้กำลังใจกันเสมอครับผมแล้วก็รวมถึงพี่ๆแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเราเข้ามาเรารู้สึกว่า ทุกๆปัญหาครับมันต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่าณตอนนี้เรามีโอกาสอยู่ณตอนนี้แล้วก็ณขณะนี้ที่ได้รับโอกาสจากทางพี่ผู้ใหญ่หรืองานต่างๆที่เข้ามาเรารู้สึกว่าเรายังอยากโฟกัสแล้วก็ยังอยากพัฒนาตัวเองสำหรับงานที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ครับว่าเราทั้งสองคนได้โฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลักแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เราไม่ได้มีการพูดถึงหรือไปจัดการกับตรงขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ยัง support ผมในตัวของผลงานอยู่ครับผม แล้วก็ณต่อจากนี้ผมก็ยังเต็มที่แล้วก็พยายามพิสูจน์ตัวเองผ่านผลงานว่าผมก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ยังทุ่มเทและยังรักในผลงานของผมอยากให้ทุกคนหรือแฟนๆทุกคนนะครับผมรอชมผลงานที่เราพยายามพิสูจน์หรือทุ่มเททำออกมาได้แจ้งไปว่าจริงๆเราได้มีการสอบปากคำคนร้ายณวันที่เราทราบแต่ด้วยความที่หลักฐานเราไม่พอแล้วเป็นชาวต่างชาติดังนั้นเราเลยติดทั้งเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศครับณตอนนี้ก็เลยได้มีการปรึกษาทางทนายกับทางตำรวจเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศในการตามตัวครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ